น้องยูกิครับอายุ 13 ปีนางแบบวัยทีนครับที่มีรูปร่างสัดส่วนสูงโปร่งตั้งแต่อายุยังน้อยด้วยความสวยและความสูงของเธอนั้นจึงเป็นที่น่าจับตามองในวงการ
โอ้โหสู
อ๋อ แต่ก็สูงอยู่ดี
อ้าว แม่ถ้าลงสูงกว่านี้ฮาเลย เฮ้ยแต่เขาสวยนะ
ชื่อยูกิเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะเปล่า
นั่นน่ะดิ
ทศ
คน เอ้ย
น้องยูกิครับอายุ 13 ปีนางแบบวัยทีนครับที่มีรูปร่างสัดส่วนสูงโปร่งตั้งแต่อายุยังน้อยด้วยความสวยและความสูงของเธอนั้นจึงเป็นที่น่าจับตามองในวงการ
โอ้โหสู
อ๋อ แต่ก็สูงอยู่ดี
อ้าว แม่ถ้าลงสูงกว่านี้ฮาเลย เฮ้ยแต่เขาสวยนะ
ชื่อยูกิเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะเปล่า
นั่นน่ะดิ
ทศ
คน เอ้ย
น้องยูกิครับอายุ 13 ปีนางแบบวัยทีนครับที่มีรูปร่างสัดส่วนสูงโปร่งตั้งแต่อายุยังน้อยด้วยความสวยและความสูงของเธอนั้นจึงเป็นที่น่าจับตามองในวงการ
โอ้โหสู
อ๋อ แต่ก็สูงอยู่ดี
อ้าว แม่ถ้าลงสูงกว่านี้ฮาเลย เฮ้ยแต่เขาสวยนะ
ชื่อยูกิเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะเปล่า
นั่นน่ะดิ